สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาติดตามอัปเดตลิ้นจี่นอพอหนึ่งพี่น้องหลังจากการให้ยาให้ฮอร์โมนและให้น้ำสม่ำเสมอให้น้ำแบบ ชุ่มชื้นนะพี่น้องตอนนี้ก็ ลิ้นจี่เขามีวัฒวิวัฒนาการเร็วพี่น้องเขาใหญ่เร็วพี่น้องให้ยาเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งมื้อพี่น้องยา ฆ่าแมลงคอมท้องพี่น้อง พอยาตัวนี้เหมาะสมพี่น้องยาชื่อว่า บล็อกทินพี่น้องชื่อการค้าบล็อกทินก็ให้ยาแล้วก็บวกแคลเซียมโบรอน แล้วก็ ปุ๋ยเกตสิบห้าห้าสามห้าพี่น้องก็ ให้น้ำความชุ่มชื้นตอนนี้ก็ลิ้นจี่ก็เริ่มติดหน่วยใหญ่เร็วพี่น้องพอลิ้นจี่เฮาให้น้ำจากนี้ไปก็เป็นการให้ปุ๋ยเลยพี่น้อง พอให้น้ำให้ฮอร์โมนเรียบร้อยแล้ว เขาต้องการปุ๋ย ปุ๋ยตัวนี้ก็สิใส่ขี้ไก่กันพี่น้อง ขี้ไก่แกบพี่น้องขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้ครับหรือบางคนถามว่าขี้ค้างคาวได้บ่ได้ครับขี้ค้างคาวก็ได้ก็ถือว่าบ่เป็นหยังพี่น้อง ใส่ไปเลยเลยพี่น้องตอนนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมอพี่น้อง แต่อย่าลืม ยาฆ่าแมลงพี่น้องตัวสำคัญครับพี่น้องนี่นี่ครับฉีดไปแล้วยังมาคือเก่าพี่น้องนี่ ปัญหาครับแมลงค่อมทองพี่น้องเขาสิเลียผิวหน่วยครับเขาได้กินหน่วยน้อยหน่วยอ่อนเฮานี่ครับตอนนี้บ่ขาบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันเป็นสิ่งจำเป็นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเลียผิวหน่วยคือกินหน่วยน้อยเฮา หน่วยเขาสิแตกเพราะว่าเขาขยายเซลล์มากเขาสิแตกเร็วพี่น้องนี่ครับแมลงค่อมทองหรือแมงสาบมันเฮาพี่น้องยากะเหมาะสมก็คือ ยาบล็อกทินพี่น้องซัลเฟอร์เมทินสามสิบห้าน้ำหาแล้วพี่น้องรับรองการันตีผ่านพี่น้อง กับบวกแคลเซียมโบรอน บวกปุ๋ยเกล็ดพี่น้องนี่ครับ รุ่นนี้สิดกดีพี่น้องดกแล้วก็ ถ้าดกหลายสิหน่วยน้อยพี่น้องถ้าบ่ค่อยดกสิหน่วยใหญ่ก็จากนี้ไปก็ดูแลพิเศษพี่น้องเนาะ อายุดีไม่แห้งทุกคนนะพี่น้องเด้อ เกษตรหมูก็สิอัปเดตไปเรื่อยครับลิ้นจี่ช่วงนี้ก็ติดลูกเลยครับ สวยงามแล้วครับจะลืมให้น้ำสม่ำเสมอนะพี่น้อง จะขาดน้ำนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ